ผู้ชมค่ะมีแบบว่าบุคคลที่สนใจเข้ามาเรียนรู้เยอะมากเห็นบอกว่าครั้งที่แล้วนี่ประมาณ300กว่าคนอันนั้นคือรอบหนึ่ง
ใช่ครับ
แล้วยังมีเพิ่มขึ้นอีกเหรอคะ
ถูกต้องครับปกติแล้วผมเป็นอาจารย์อยู่แล้ว
ยังไงคะอาจารย์
ผมสอนอยู่แล้ว สอนหลักๆอยู่ 2 เรื่องด้วยกัน เรื่องแรกเกี่ยวกับเรื่องของการทำการตลาดบนโลกออนไลน์สอนยิง
อืม
ad สอนสร้างเพจ สอนการทำโฆษณาบนโลกออนไลน์นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือสอนในเรื่องของการปรับบุคลิกภาพ
อืม
การปรับลูกรับทรัพย์
โอ้โห
นะครับ ใครอยากมีบุคลิกภาพที่ยอดเยี่ยมขึ้นดีขึ้นก็สามารถมาเรียนด้วยกันได้ แล้วก็สอนคนผ่านโลกออนไลน์
อือฮะ อ๋อเหรอคะ
ใช่ครับ อยู่ที่บ้านครับ เรียนที่บ้านได้เลย
ก็ได
มือถือ้เครื่องเดียวเนี่ยแหละ เรียนกันผ่านโปรแกรม Zoom
ค่ะอาจารย์ปกติแล้วเรื่องของค่าใช้จ่ายคุณผู้ชมขาอย่างถ้าเกิดเรียนรู้พวกยิง ad เนี่ยราคาก็ประมาณนึงที่นี่พวกบุคลิกภาพก็มีราคาอีกประมาณนึงรวมๆแล้วถ้าอาจารย์สอนทั้งสองอย่างเนี่ยราคาต้องสูงมากนะถ้าไปเรียนข้างนอก
ใช่ครับ ถ้าหลาย ๆ คนอาจจะมองว่าอุ๊ยราคาหลักหมื่น หรือว่าราคาหลักหลาย ๆ พันหรือเปล่าใช่ไหมครับแต่ที่นี่ราคาหลักจับต้องได้
ใช่ ใช่ค่ะ ค่าน้ำร้อนน้ำชานิดหน่อย
ราคา 98 บาทครับ
98
สอนทั้งในเรื่องของการสร้างเพจครับ
ค่ะ
6 เสาเข็มหลักในการสร้างเพจทำให้เพจของคุณเป๊ะทำให้เพจของคุณปัง
อืม
พูดง่ายว่ามือใหม่ยิง ad โฆษณาไม่เป็น มือเก่าที่ยิงโฆษณาไปแล้วตอนนี้ไม่รู้จะไปต่อยังไง
อืม
มีแต่ยอดไลค์ไม่มียอดซื้อ เข้ามาเก็บรายละเอียด เข้ามาเก็บ detail เข้ามาเก็บความลับที่ Facebook เนี่ยมีบอกไว้คุณให้ครับ
อืมค่ะสุดท้ายแล้วค่ะอาจารย์วินค่ะบอกใจความสำคัญหน่อยว่าทำไมเราทุกคนถึงต้องให้ความสำคัญกับการยิง ad ยิ่งโดยเฉพาะใครที่อยากทำธุรกิจออนไลน์บนโลกอินเทอร์เน็ต
ในยุคนี้ครับบอกเลยว่าการยิง ad โฆษณาหรือว่าการทำการตลาดบนโลกออนไลน์ครับเป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่หลาย ๆ คนเข้ามาเรียนรู้กันมากขึ้น ยิ่งตลาดนี้โตขึ้นใหญ่ขึ้นเท่าไหร่ แสดงว่านั่นคือจำนวนเม็ดเงินจำนวนรายได้ที่คุณจะสามารถหาได้จากตลาดนี้มากขึ้นเท่านั้น ดังนั้นใครที่กำลังมองว่าตลาดนี้มันจะถึงทางตันแล้วหรือเปล่า ผมขอการันตีเลยครับว่าตลาดนี้มันเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น และหลาย ๆ คนที่ต้องการอยากจะสร้างรายได้ หารายได้ในอากาศครับออนไลน์คือทางรอดไม่ใช่ทางเลือกครับ
โอ้โหวันนี้ขอบคุณอาจารย์วินมากนะคะถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่ที่ถ่ายทอดมุมมองออกมาให้ดีมากจริงๆนะคะขอบคุณค่ะอาจารย์
ขอบคุณครับ